ท่านผู้ชมยังจำน้องๆทีม Awesome Junior ที่เคยมาวาดลวดลายบนเวที Super10 ได้ใช่ไหมครับ
ความฝันที่หนูอยากได้ไปคืออะไรลูก
อยากได้ทุนไปทำเสื้อเพื่อต่อยอดไปแข่งที่สหรัฐอเมริกาครับ
พวกเราให้
ต้อง ผ่านครับ
ซึ่งความฝันของพวกเขาในวันนั้นก็คือทุนทำเสื้อเพื่อนำไปขายต่อยอดสะสมเป็นค่าเดินทางไปแข่งขันในรายการ World Hip Hop Dance Championship ที่สหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์การแข่งขันระดับโลก และเมื่อวันที่ 7 สิงหาคมที่ผ่านมาทีม Awesome Junior ได้ลงแข่งขันในรอบแรกซึ่งมี 50 ทีมจากทั่วโลกเข้าร่วมแข่งขันซึ่งน้องๆก็ฝ่าฟันจนเป็นหนึ่งใน 25 ทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบ semi-final และด้วยความสามารถของน้องๆก็ทำให้พวกเขาติด1ใน 8 ทีมสุดท้ายทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศครับ
Thailand, Awesome Junior!
และรอบชิงชนะเลิศเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาทีม Awesome Junior ก็สร้างชื่อให้กับประเทศไทยประกาศศักดาคว้าแชมป์ World Hip Hop Dance Championship รุ่นจูเนียร์มาครองได้สำเร็จ รายการ Super10 ขอแสดงความยินดีกับน้องๆในความมุ่งมั่นตั้งใจจนคว้าแชมป์และสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยในครั้งนี้ครับ
ดีใจมากเลยร้องไห้ขึ้นเวที
ก็รู้สึกดีใจครับสุดๆเลยคือวิ่งมาคนแรกเลยครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ช่วยสนับสนุนครับ ขอบคุณทางทีม Power ด้วยนะครับ ผมจะตั้งใจซ้อมและผมจะเป็นแชมป์อีกรอบครับ
และนี่ก็คือทีม Awesome Junior อัจฉริยะพันจิ๋วที่ Super10 ภูมิใจครับ
ที่ท่านผู้ชมกับท่านคณะกรรมการได้ดูเนี่ยเป็นแค่ช่วงเวลาน้อยๆ เพราะเวลาเรามีไม่เยอะ แต่ว่าเรามีช่องทางออนไลน์ ชมได้ทาง YouTube ของ Superjeew Official นะครับ ทุกสัปดาห์จะมีคลิปใหม่ๆ ฝากช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ